อ๋อ ตัวนี้เป็นลำดับการสร้างนะ ตัวนี้เป็นรูปจำลองที่สร้างในสมัย 2427 เป็นเรือนชั่วคราวเนาะ แล้วก็เริ่มมาสร้างในปีคศ ตัวนี้เป็นคศ 1901 นะ ก็จะมีโครงสร้างแบบนี้ มีโครงสร้างที่เป็นปูนขึ้นมาเนาะ ก็จะมีการสร้างโดยพ่อโยเซฟ แล้วก็มีการบูรณะพศ 2537 จนเป็น